สวัสดีค่ะ มาพบกับรดานะคะ วันนี้เรามาพบกันในหัวข้อ เจ็ดแหล่งอาหารฟอสฟอรัสสูงไตระยะสี่ระยะห้าต้องรู้นะคะ เพราะว่าฟอสฟอรัสเนี่ยจะเป็นแร่ธาตุตัวหนึ่งที่เกี่ยวข้องและสำคัญในผู้ป่วยโรคไต ถ้าเกิดว่าฟอสฟอรัสสูงในร่างกายมากๆก็จะส่งผลต่อร่างกายหลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่จะไปถึงเจ็ดแหล่งอาหารเรามาดูก่อนว่าค่าเลือดเท่าไหร่ที่ถือว่าผิดปกตินะ ค่าเลือดที่เพื่อนๆนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ไปเช็คเมื่อเป็นไตระยะท้ายๆ คุณหมอก็จะตรวจค่าฟอสฟอรัสด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆลองดูในผลตรวจเลือด ในผลตรวจเลือดก็จะเขียนว่าฟอสฟอรัสนะคะ หรือว่าตัว P ก็ลองดูว่าค่ายังอยู่ในปกติหรือเปล่า โดยที่ค่าปกติจะอยู่ระหว่าง สามจุดห้า ถึง ห้าจุดห้า นะคะ ก็ส่วนใหญ่จะสูงจะไม่ค่อยมีต่ำ ก็คือจะสูงกว่า ห้าจุดห้า นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือค่าเลือดปกติ ทีนี้ถ้า ถ้าค่าเลือด สูง สูงกว่าปกติจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเพื่อนๆบางท่านก็คงจะทราบมาบ้างแล้วนะคะว่าถ้าฟอสฟอรัสสูงผู้ป่วยไตเสื่อมเนี่ยจะมีอาการคันที่ผิวหนัง มีอาการผิวดำคล้ำหยาบกร้านแบบนี้ ผู้ป่วยไตเสื่อมไม่ว่าจะเป็นฟอกไตหรือว่าที่ยังไม่ฟอกนะคะ เราก็จะสังเกตว่าจะมีผิวดำนะคะ แล้วก็บางท่านก็บอกว่าคัน คันไปถึงใต้ผิวหนังเลยนะคะแล้วก็นี้เป็นอาการที่มองเห็นได้ ส่วนอาการที่มองเห็นไม่ได้นะคะ คืออาการภายในอาจจะมีเรื่องของกระดูกเปราะบาง กระดูกพรุน ก็คืออ่าผู้ป่วยไตเสื่อมที่มีฟอสฟอรัสสูงแล้วเนี่ย ถ้ากระดูกบางนะคะ ถ้าหกล้มก็จะมี อ่ากระดูกหักได้ง่ายแบบนี้ค่ะ ทีนี้มีอาการอะไรอีกนะคะ ก็คือหลอดเลือดแดงแข็งตัว แล้วก็เปราะบางนั่นเองเนาะ แล้วก็ก้อนแคลเซียมนะคะ ก้อนแคลเซียมเกาะที่ผิวหนัง ตัวฟอสฟอรัสเนี่ยมีบทบาทเกี่ยวกับเรื่องของกระดูก เพราะนั้นถ้ามีมากไปก็จะทำให้ส่งผลต่อเรื่องของกระดูกแล้วก็หลอดเลือดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผล อ่า เป็นผลที่เมื่อฟอสฟอรัสในร่างกายเราสูงนะคะ เป็นตัวหนึ่งที่เพื่อนๆนะคะ ควรจะดูในใบผลตรวจเลือดของผู้ป่วยที่ท่านดูแลอยู่ทุกครั้งว่าค่าฟอสฟอรัสเกินหรือยัง เมื่อเกินแล้วนะคะ ต้องมีการจำกัดการทานอาหาร ซึ่งรดาจะแนะนำในวันนี้นะคะ คือ เจ็ด แหล่งอาหารฟอสฟอรัสสูงมีอะไรบ้าง เมื่อฟอสฟอรัสในร่างกายสูงแล้ว ก็ควรจะเลี่ยงอาหารเหล่านี้ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นไตระยะที่สี่ระยะที่ห้า ระยะที่สี่ระยะที่ห้าเนี่ยค่าฟอสฟอรัสส่วนใหญ่จะสูง แต่ท่านไหนที่ไม่มีค่าใบผลตรวจเลือดนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังไว้ก่อนเลย อย่าบอกว่ายังไม่รู้แต่ก็ทานไปก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีอาการคันและผดผื่นขึ้นแล้วจะหายค่อนข้างยากเหมือนกัน แล้วก็อาการภายในท่านก็จะไม่ทราบนะคะ ว่าอาการภายในนั้น ไปถึงไหนแล้วมีกระดูกเปราะบางหรือยังก็ให้ระมัดระวังไว้ก่อนดีที่สุดค่ะทีนี้เรามาถึง ในส่วนของเจ็ดแหล่งอาหารฟอสฟอรัสสูงนะคะกลุ่มแรกกลุ่มแรกก็คือพวกนมแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนมอ่านมนมรสต่างๆเลยนะคะคือหมายถึงว่านมทุกชนิดทุกยี่ห้อผลิตภัณฑ์จากนมก็คือพวก เบเกอรี่นะคะเบเกอรี่แล้วก็พวกโยเกิร์ตโยเกิร์ตนะคะแล้วก็พวกขนมปังเบเกอรี่คัสตาร์ดเนยสดก็คือจัดอยู่ในกลุ่มของนมแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนมเพราะนี้ก็คือให้เลี่ยงไปก่อนเลยค่ะอันนี้คือกลุ่มแรกนะคะกลุ่มที่สองกลุ่มที่สองก็คือถั่วเมล็ดแห้งธัญพืชนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกเดือยนะคะงาดำงาขาวข้าวโอ๊ตคือกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเลยนะคะกลุ่มที่เป็นถั่วถั่วงาเมล็ดแห้งต่างๆก็ให้ให้งดไปก่อนเพราะว่าเราจะควบคุมได้ยากแล้วนะคะว่าตัวไหนทานได้ทานไม่ได้เพราะนั้นงดทั้งกลุ่มเลยนะคะเกี่ยวกับฟอสฟอรัสกลุ่มที่สามมาถึงกลุ่มที่สามนะคะคือกลุ่มอาหารโปรตีนสูงนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะอย่างเช่นไข่แดงหรือผลิตภัณฑ์จากไข่แดงไข่แดงหรือผลิตภัณฑ์จากไข่แดงก็คือพวกขนมไทยขนมไทยก็จะมีไข่แดงเป็นส่วนประกอบเยอะเลยนะคะอย่างเช่นพวกเม็ดขนุนทองหยิบทองหยอดฝอยทองอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากไข่แดงนะคะมีไข่แดงเป็นส่วนประกอบหรือว่าพวกเส้นที่เป็นบะหมี่บะหมี่เหลืองเนี้ยนะคะก็มีไข่แดงเป็นส่วนประกอบเหมือนกันก็ให้เลี่ยงไปก่อนนะเส้นบะหมี่แล้วก็ปลานะคะอาหารโปรตีนสูงก็คือพวกปลาช่อนปลาอินทรีแบบนี้อยู่ในกลุ่มนี้แล้วก็พวกเครื่องในนะคะเครื่องในแมลงพวกแมลงตัวเล็กตัวน้อยแบบนี้นะคะที่ทานได้ทั้งตัวทานได้ทั้งเปลือกก็จะมีฟอสฟอรัสสูงค่ะอันนี้คือในกลุ่มที่สาม กลุ่มที่สี่ก็คืออาหารที่รับประทานทั้งกระดูกแล้วก็เปลือกนะคะเมื่อกี้ในสองแมลงเนาะอาหารอีกกลุ่มหนึ่งที่จัดเป็นในกลุ่มของทานทั้งกระดูกนะคะทานทั้งเปลือกก็คือพวกกุ้งแห้งปลาเล็กปลาน้อยอันนี้แยกออกมาจากในในกลุ่มที่สามก็คือพวกอาหารที่มีโปรตีนสูงนะคะเพราะว่าแมลงเนี่ยจะจัดถึงจะกินได้ทั้งตัวก็จัดอยู่ในกลุ่มว่าแมลงมีโปรตีนสูงแต่ในกลุ่มที่สี่เนี่ยเป็นอาหารที่เราทานทั้งเปลือกไม่ว่าจะเป็นปลาเล็กปลาน้อยกุ้งแห้งแบบนี้คืออยู่ในกลุ่มนี้นะคะก็ให้ผู้ป่วยเลี่ยงการทานอาหารกลุ่มนี้ด้วยนะคะ กลุ่มที่ห้ากลุ่มที่ห้าคืออาหารแปรรูปแล้วก็อาหารแช่แข็งอาหารแปรรูปเช่นไส้กรอกแฮมลูกชิ้นหมูยอนะคะอาหารแปรรูปเนี่ยนอกจากนอกจากฟอสฟอรัสสูงแล้วก็พวกโซเดียมที่เราเคยพูดไปในรอบในครั้งที่แล้วนะคะก็คืออาหารแปรรูปเนี่ยเขาจะใส่พวก เครื่องปรุงรสค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มีฟอสฟอรัสเป็นส่วนประกอบสูงด้วย เมื่ออาหารแปรรูปทานเข้าไปนะคะ จะดูดซึมเข้าไปในร่างกายค่อนข้างเยอะไม่เหมือนอาหารที่เป็นอาหารตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็ให้เลี่ยงอาหารแปรรูปเนี่ยสังเกตได้จากว่าเรามองไม่ออกแล้วล่ะค่ะว่าเขาทำมาจากอะไร อย่างเช่นพวกไส้กรอกเนี่ยเราก็มองไม่เห็นว่ามันจะเป็นหมูหรือว่าเป็นไก่ถ้าเขาไม่บอกนะคะเนาะก็คืออาหารแปรรูปคือมองไม่ออกแล้วว่าวัตถุดิบนั้นๆเป็นอะไรก็ให้พึงระวังไว้เลยนะคะ อาหารแช่แข็งกุ้งปลาหมึกอะไรพวกนี้คือไม่ใช่อาหารสดอะค่ะก็ให้เลี่ยงไป อาหารที่มีลักษณะเป็นผงนะคะเช่นน้ำตาลเกลือป่นเนาะแล้วก็เครื่องดื่มที่เป็นสำเร็จรูปต่างๆนะคะ เพราะว่าอาหารเหล่านี้ก็เป็นการสกัดแล้ว แล้วก็มีเรื่องของอุตสาหกรรมนะคะ อาหารอุตสาหกรรมเข้ามาอาหารแปรรูปเข้ามาก็ไม่ว่าจะเป็นผงปรุงรสหรือว่าพวกแร่พวกแร่ธาตุต่างๆที่มาจากการอุตสาหกรรมเนี่ยจะดูดซึมเข้าร่างกายเราได้เร็วมากนะคะ แล้วก็เข้าไปแบบเต็มๆแบบเยอะเลยไม่เหมือนอาหารตามธรรมชาตินะคะ กลุ่มที่หกกลุ่มที่หกก็คือเครื่องดื่มสีเข้ม เครื่องดื่มสีเข้มก็มีพวกชากาแฟนะคะ ชากาแฟโกโก้โอวัลติน เหล่านี้มีฟอสฟอรัสสูง มี ผู้ป่วยนะคะสอบถามเข้ามาค่อนข้างเยอะว่าโอวัลตินทานได้ไหมโอวัลตินก็คือจัดอยู่ในกลุ่มที่มีฟอสฟอรัสสูงนะคะ นอกจากมีส่วนผสมของผงโกโก้ผงโอวัลตินที่มีฟอสฟอรัสแล้ว นมก็มีฟอสฟอรัสเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการชงโอวัลตินเราใส่ทั้งนมทั้งผงโกโก้ผงโอวัลตินใช่ไหมคะ ก็จะทำให้ฟอสฟอรัสยิ่งสูงขึ้นไปใหญ่เลยค่ะ รดาขอแนะนำให้งดไปก่อนนะคะ เรื่องของโอวัลตินเนาะน้ำดำน้ำอัดลมต่างๆนี่คือมีฟอสฟอรัสสูงมากค่ะ ก็จัดอยู่ในกลุ่มนี้ ทีนี้ถ้าทานน้ำผู้ป่วยไตเสื่อม ระยะสี่ ผู้ป่วยไตเสื่อมระยะสี่ ระยะห้า ควรทานน้ำอะไรนะคะ คือน้ำเปล่าจะดีที่สุดค่ะ แต่ถ้าท่านอยากทานน้ำอื่นๆบ้างนะคะ เราแนะนำเป็นน้ำสมุนไพรที่ไม่เติมน้ำตาลนะคะ แล้วก็ทำเองจะดีที่สุด อย่างเช่นพวกน้ำขิงนะคะ เราก็ต้มแบบอ่อนๆต้มแบบอ่อนก็ทานได้แล้วนะคะ ไม่ต้องเข้มมาก แล้วก็พวกน้ำใบเตย น้ำอัญชัน ทำให้มันเป็นสีอ่อนๆ แล้วก็พอให้มีรสชาติบ้างก็ได้ แต่ถ้าอยากกินน้ำหวานล่ะ น้ำหวานก็ท่านสามารถเอาน้ำเฮลบูบอยนะคะ มาผสมให้ไม่หวานมากก็สามารถจิบให้รู้สึกว่าหายกระหายหรือว่าหายอยากแบบนี้นะคะ ส่วนของกาแฟนะคะ ระยะถ้ายังไม่ใช่ระยะสี่ระยะห้าท่านก็ยังทานได้บ้าง แต่แนะนำเป็นกาแฟดำก็วันละแก้วก็พอแล้วนะคะ กลุ่มที่เจ็ด กลุ่มที่เจ็ดก็คือ ผลิตภัณฑ์ที่ใส่ยีสต์นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ใส่ยีสต์ก็มีเบียร์เนาะ เบียร์ขนมปังเบเกอรี่ แล้วก็พวกซาลาเปาแบบนี้นะคะ ก็มีส่วนผสมในส่วนของฟอสฟอรัสค่ะ แล้วก็ นอกจากฟอสฟอรัสแล้วก็มีพวกผงฟูนะคะ พวกผงฟูเนี่ยก็จะมีโซเดียมเป็นส่วนประกอบเหมือนกันเนาะ เพราะนั้นผู้ป่วยไตเสื่อมนะคะ กลุ่มที่เจ็ดนี้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ พวกที่เป็นขนมปังเบเกอรี่ที่ต้องทำให้ให้มีการให้แป้งมันขึ้นฟูแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ให้ให้เลี่ยงไป ท่านมีขนมอ่าอื่นๆนะคะ ที่ที่สามารถทานได้อีก ซึ่งระดาเคยแชร์ไปนะคะ แต่ว่ายังไงไลฟ์หน้าระดาก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งในส่วนของของว่างอะไรบ้างที่ผู้ป่วยไตเสื่อมทานได้นะคะ ยังไงฝากติดตามชมนะคะ หรือว่าบางท่านท่านไหนที่อยากจะไปลองหาดูก่อนก็อาจจะจะมีในเพจนะคะ หรือว่าใน YouTube ก็อาจจะไป search หาได้ แต่ว่ายังไงระดาจะมาไลฟ์แชร์เพื่อนๆเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าบางยังมีหลายๆท่านที่ไม่ทราบว่าควรจะทานแบบไหน แล้วก็ของว่างแบบไหนทานได้นะคะโอเค อันนี้ก็เป็นเจ็ดกลุ่มนะคะ ของอาหารที่มีฟอสฟอรัสสูง ระดาฝากเพื่อนๆไว้นะคะ เพราะว่ายังมีหลายท่านเลยที่สอบถามเข้ามาแล้วไม่รู้ว่าทานได้หรือไม่ได้ แต่เมื่อแล้วเมื่อทานไปแล้วก็บอกว่ามีอาการคันนะคะ เกิดจากอะไร ก็เกิดจากตัวนี้ละค่ะ คือฟอสฟอรัสสูงนะคะ ก็เพื่อนๆลอง ลดนะคะในส่วนของอาหารเหล่านี้ และอาการจะก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ข้อควรระวังอย่างที่ระดาพูดไปนะคะ ในส่วนของฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสที่มีจากมาจากการสังเคราะห์ หรือว่ามาจากอุตสาหกรรมเนี่ย ก็คือที่ใช้ปรุงแต่งอาหารเป็นสารกันบูด จะถูกดูดซึมมากกว่า มากกว่าที่มาจากธรรมชาตินะคะ เมื่อดูดซึมเข้าไปในร่างกายก็จะทำให้ค่าฟอสฟอรัสเกินนั่นเองเนาะ ยังไงฝากไว้นะคะว่าทานอาหารที่เป็นธรรมชาติจะดีที่สุด แล้วก็ทานอาหารแบบหมุนเวียนนะคะ ไม่ทานอาหารที่เป็นซ้ำๆ เพราะว่าบางครั้งถ้าผู้ที่เข้ามาติดตาม บอกว่าระดาบอกว่าทานได้ก็ทานตัวนั้นซ้ำๆซ้ำๆแบบนี้ก็จะไม่ดีนะคะ ให้ทานหมุนเวียนชนิดกันไปก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยรับสารอาหารได้แตกต่างกันไม่ซ้ำเดิมทุกๆวันค่ะ ท่านไหนที่ยังสงสัยว่าไม่มีในกลุ่มนี้ ไม่มีที่ระดาแชร์ อยากจะทราบเป็นการส่วนตัว สอบถามรายละเอียดเข้ามาก็สามารถที่จะไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ไลน์สอบถามระดาเข้ามาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เจล บาย ระดาค่ะ ระดายินดีให้คำปรึกษาท่านนะคะ เป็นรายบุคคล เพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยอาการก็จะไม่เหมือนกัน ผลเลือดก็ไม่เหมือนกันนะคะ ระยะก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราควรจะได้ปรึกษาได้ได้คุยกันนะคะ ว่าอาการของท่านเป็นยังไง แล้วก็อาหารที่ท่านสนใจคืออะไร ก็สามารถที่จะติดต่อระดาเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ แอท เจล บาย ระดาค่ะ ท้ายนี้สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ดูแลผู้ป่วยไตเสื่อมอยู่ แล้วก็ให้ผู้ป่วยไตเสื่อมทานเอลนะคะ อูมิ แล้วก็ฮาร์ทที่เข้ามาปรึกษาระดา ระดาให้คำแนะนำเรื่องอาหารไป พร้อมกันกับแนะนำอูมิกับฮาร์ทเพื่อฟื้นฟูเซลล์ไตนะคะ เป็นแบบทางลัดทางด่วนที่จะทำให้ผู้ป่วยนะคะ ที่ท่านดูแลอยู่ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือญาติท่านเองเนี่ยดีขึ้น เพราะว่าระยะสี่ระยะห้าที่ต้องอาศัยอูมิกับฮาร์ทเนี่ย เพราะว่าบางท่านเนี่ยทานอาหารไม่ได้แล้วนะคะ ทานอาหารไม่ได้แล้ว มีอาการเหนื่อยเพลียมีอาการมากแล้ว เพราะนั้นก็จำเป็นที่ต้องอาศัยสารอาหารมาฟื้นฟูเซลล์ไตนะคะ โดยที่มีอูมิกับฮาร์ทนี่แหละค่ะ ช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือที่จะฟื้นฟูเซลล์ไตกลับมาทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของอูมิเขาจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าสารสกัดนะคะ ชื่อว่าฟูคอยแดน ตัวนี้จะช่วยลดการอักเสบในร่างกายนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยเยอะแยะมากมายนะคะ ที่จะช่วยฟื้นฟูการทำงานของเซลล์ในร่างกายของเรานะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่สงสัยก็สามารถที่จะไป search ดูในอินเทอร์เน็ต หรือก็ผลงานวิจัยเยอะแยะมากมายได้เลยนะคะ ชื่อว่าฟูคอยแดนค่ะ ทีนี้ถามว่า ทานตัวเดียวได้ไหม ทานอูมิอย่างเดียวได้ไหม ไม่ทานฮาร์ทนะคะ ผู้ป่วยไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้าเนี่ย คือการทำงานของไตแย่ลงไปมากแล้วนะคะ เมื่อไตทำงานได้ไม่ดี ไตเรามีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งก็คือควบคุมความดันโลหิตเมื่อไตทำหน้าที่ไม่ดีแล้ว ความดันโลหิตก็มีปัญหา ทำให้หัวใจของท่านมีปัญหาด้วยนะคะ หัวใจของผู้ป่วยมีปัญหา ก็จะเกิดเรื่องของหลอดเลือดมีปัญหานั่นเองค่ะ รดาจึงแนะนำคู่กันนะคะ ก็คืออูมิกับฮาร์ท ก็จะได้ผลได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ รดาแชร์เคสล่าสุดนะคะ ที่ดูแลคุณพ่ออยู่นะ คุณพ่ออายุประมาณ เจ็ดสิบ นะคะ ก็ระยะห้าแล้วล่ะค่ะ จี เอฟ อาร์ อยู่ที่ สิบจุดห้า มีอาการเหนื่อย ทานข้าวไม่ได้ทานยาคุณหมออยู่แต่ว่าก็ไม่ดีขึ้น ทำให้ ร่างกายซูบผอมนะคะ ทานอาหารไม่ได้ แล้วก็เหนื่อยจึงมาหาว่ามีสารอาหารตัวไหนที่ช่วยคุณพ่อได้บ้าง ก็มาเจอรดา แล้วก็มาปรึกษาเรื่องของอูมิกับฮาร์ท ทานอูมิไปสองอาทิตย์นะคะ คุณพ่อก็จะมีอาการดีขึ้น รดาแนะนำอาหารด้วยนะคะ อาหารที่เหมาะสมกับคุณพ่อคืออะไร ร่วมกันกับทานอูมิกับฮาร์ท อูมิวันละสองซอง แล้วก็ฮาร์ทวันละหนึ่งซองค่ะตอนแรกอ่ะคุณพ่อทานแค่อูมิก่อน ทานอูมิก่อนวันละสองซอง ผ่านไปสองอาทิตย์ร่างกายดีขึ้นนะคะ ก็เพิ่มความเชื่อมั่นให้คุณลูก ก็หลังจากนั้นหนึ่งเดือนก็สั่งชุดเต็มค่ะ อูมิสอง ฮาร์ทหนึ่ง ทานประทานไปนะคะ ครบสองเดือน ผลเลือด จี เอฟ อาร์ นะคะ ไปตรวจ ผลเลือดขึ้นเป็นค่า จี เอฟ อาร์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าขึ้นเร็วมากๆในเคสนี้ เพราะว่าคุณพ่อทานอาหารนะคะ ตามที่เราแนะนำ ตามที่เราแนะนำ แล้วก็ทานอูมิกับฮาร์ทควบคู่ไปด้วยนั่นเองนะคะ สองเดือนได้ผลดีมากๆเลย ก็คุณลูกตัดสินใจ ซื้อให้คุณพ่อทานต่อเนื่องนะคะ ก็ยินดีด้วย ทีนี้เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่รู้จักอูมิกับฮาร์ทแล้วอยากจะให้ ผู้ป่วยที่ท่านดูแลอยู่ทานเพื่อที่ฟื้นฟูไตก็สามารถติดต่อรดาเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ช่องทางเดียวกันนะคะ แอด gelbyrada รดายินดีให้คำปรึกษาเป็นรายบุคคลเลยนะคะโอเค ยังไงเพื่อนๆท่านไหนที่เห็นว่าข้อมูลวันนี้นะคะ คือในส่วนของอาหาร ดีมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่ท่านรู้จักก็สามารถแชร์ข้อมูลออกไปได้ค่ะ แล้วก็ถ้าสงสัยในเรื่องของสารอาหารรูปแบบเจลก็ติดต่อรดาเข้ามาได้นะคะ สำหรับวันนี้รดาฝากไว้แค่นี้ เจอกันไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ